จักรวาลนะคะ อยากบอกอะไรกับผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณ ไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้อง ลดแสงของตัวเองลงเพียงเพราะใครบางคนไม่ชอบในสิ่งที่คุณเป็น นี่นะคะ หมอไอนะคะ ได้เปิดไพ่มาทั้งหมดสามใบนะคะ ก็คือ จักรวาลนะคะ นี่เป็นสารนะคะ จากองค์พ่อพระศิวะส่งตรงมาถึงคุณค่ะ ท่านฝากบอกมานะคะว่า ถ้าวันนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วมีใครคนใดคนหนึ่ง เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณทำ เขา ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณทำ เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ท่านนะคะ ก็ฝากมาบอกว่า ขอให้คุณนะคะ เดินหน้าต่อไปค่ะ เพราะหน้าที่ของคุณก็คือ ให้คุณทำในสิ่งที่ใจของคุณเรียกร้อง ถ้าวันนี้ ใจของคุณอยากทำอะไรก็ทำไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าคนนู้นคนนี้เขาจะไม่ชอบคุณหรือว่า คุณไม่ต้องคุณสิ่งที่คุณทำอ่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะ ถ้าคุณทำอะไรไปก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องการการยอมรับจากคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแบบว่าทำอะไรแล้วอ่ะคนอื่นต้องมาชมคุณทำอะไรแล้วคนอื่นต้องชอบในแบบที่คุณเป็น เนี่ยคุณจะเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะทำอะไรแล้วก็ทำไปเลยไม่ต้องสนใจว่าจะมีคนชอบไหมหรือว่าไม่ชอบในสิ่งที่คุณเป็น นั่นมันจำไว้นะคะว่าถ้าวันนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่แล้วมันมีใครคนใดคนหนึ่งเขาไม่ชอบในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณเป็นตัวตนของคุณเนี่ย คุณไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนใจค่ะทำไปเลย เพราะนั่นมันคือตัวตนของคุณ คนที่เขาศีลเสมอกันกับคุณ จะอยู่คุณได้ ส่วนคนที่ไม่ใช่ก็จะออกไปเอง หรือถ้าทำอะไรไปแล้ว ใครบางคนไม่ชอบสิ่งที่คุณเป็น ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า เราต้องทำตามความรู้สึกของเราไม่ใช่ทำตามความรู้สึกของคนอื่นนะคะ ขอให้คุณเดินหน้าต่อไปนะคะ แล้วก็ เลือกตัวเองก่อนเสมอนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ หมอไอก็จะพูดถึงเรื่องภารกิจนะคะ บางคนเนี่ย อาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ คำว่าตื่นรู้คืออะไร อันนี้จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ว่าถ้าที่ผ่านมาเนี่ย คุณ เจออะไรเหตุการณ์อะไรหลายอย่างมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ คนบางคนที่อาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดมา ผ่านความแบบว่าเสียใจมาค่อนข้างเยอะ ถูกต้องไหมคะ คุณอาจจะเจอเรื่องราวอะไรก็ที่มันแย่ๆแต่ครูไอก็จะเอ้ยแต่หมอไอเนี่ยก็จะพูดเสมอนะคะว่า ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งอะที่คุณตื่นรู้แล้ว แล้วคุณเข้าใจแล้วจริงๆอะ ว่ามันคืออะไร ถูกต้องไหมคุณผ่านความเจ็บปวดมาค่อนข้างเยอะ เยอะมาก สิ่งที่ครูไอสิ่งสิ่งที่หมอไอเนี่ยจะบอกเลยก็คือคุณต้องรักตัวเองค่ะการตื่นรู้คือการรักตัวเอง เพราะถ้าที่ผ่านมาคุณเจ็บคุณอะไรแบบเนี้ยก็เพราะว่าคุณรักตัวเองไม่มากพอถ้าวันเนี้ยคุณรักตัวเองมากพอใครอ่ะก็ทำร้ายใจคุณไม่ได้ทำร้ายร่างกายคุณไม่ได้ทำร้ายจิตใจคุณไม่ได้ทำอะไรคุณไม่ได้เลยเพราะคุณรักตัวเองไง นึกออกไหม ถ้าคุณไม่รักตัวเองอ่ะคุณก็จะเจ็บแบบนั้นนะถ้าคุณรักตัวเองเมื่อไหร่คุณก็จะปกป้องหัวใจตัวเองไง แล้วคุณก็จะ ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองถ้าวันเนี้ยสมมติคุณมีความรักคุณรู้ว่าคุณรักใครสักคนหนึ่งแล้วแม่งโคตรเจ็บเลยคุณรู้ว่าการนึกถึงอดีตแล้วมันเจ็บใช่ไหม คุณจะคุณจะเรียนรู้อ่ะคุณจะเรียนรู้คำว่า ก็มันเป็นอดีตอ่ะก็ต้องอยู่กับปัจจุบันป่ะวะคิดไปใจเราก็เป็นทุกข์เปล่าๆแล้วทำไมไม่ปล่อยวางล่ะทำไมไม่วางมันลงล่ะถ้าวางลงได้แล้วทุกอย่างคือจบนึกออกไหมแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการรักตัวเองให้มากพอแล้วคุณก็จะไม่กลับไปเจ็บอีกแล้วภารกิจในที่นี้ก็คือคุณจะเอาเมื่อคุณตื่นรู้แล้วว่าเฮ้ย แบบมันตะกิดแล้วไงมันแบบว่าเฮ้ยเราต้องรักตัวเองได้แล้วนะเว้ยทำแบบนี้ไปอ่ะคิดถึงแบบเนี้ยคิดถึงอดีตเปล่าๆมันก็เจ็บปวดเปล่าๆอ่ะแล้วทำไมเราไม่วางมันลงพอเราวางมันลงปุ๊บ เราก็จะมีความรู้สึกว่า เราปล่อยวางได้เราก็จะมีความสุขแล้วเราก็จะหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นในการที่ว่าอะไรที่มันทำร้ายหัวใจตัวเองอะไรที่มันทำให้เราเจ็บปวดปุ๊บ เราจะไม่ถึงเราจะไม่นึกถึงมันอีกเลยเราจะตัดมันทิ้งโดยทันที นึกออกไหม แล้วเราก็จะรักตัวเองมากขึ้นแล้วเราก็ จะสามารถทำภารกิจในครั้งนี้ได้ภารกิจที่หมอไอบอกเนี่ย คือใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้หน้าที่ของหมอไอคือหมอไอต้องบอกว่าเออเนี่ย ที่คุณเจอแบบนี้ที่คุณเจ็บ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 แบบนี้เพราะว่าจักรวาลใหญ่คุณตื่นรู้คือคุณจะต้องรักตัวเองถูกต้องไหมคุณจะต้องรักตัวเองอืม คุณต้องรักตัวเองเมื่อคุณรักตัวเองแล้วอะคุณก็จะได้รับสิ่งดีกลับมาแล้วเมื่อคุณตื่นรู้แล้วการรักตัวเองรักรักตัวเองแล้วคือคือจะไม่เจ็บแล้วไงก็คือเรียนรู้แล้วไงเรียนรู้เสร็จปุ๊บคุณก็แค่ ภารกิจก็คือคุณก็แค่ออกมาเป็นกำลังใจกับผู้อื่นสมมติคุณเคยผ่านความรักที่แย่ๆมา คุณก็อาจจะออกมาพูดอย่างที่อย่างที่หมอไอพูดยกตัวอย่างให้ฟังอะคุณจะพูดประมาณว่าเออ เราผ่านความเจ็บปวดมาเยอะนะอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณผ่านมันมาได้ยังไงคนที่จะพูดได้อะคือคนที่เขารักตัวเองแล้วนึกออกไหมเมื่อคุณรักตัวเองแล้วอะคุณจะพูดได้นึกออกไหม คุณจะก้าวออกมาได้แล้วคุณก็จะสามารถคุณก็บอกสมมติว่าคุณผ่านมาได้เพราะว่าเนี่ยฉันรักตัวเองฉันฉันไม่กลับไปเจ็บแล้วอะไรเงี้ยคุณก็พูดในสไตล์ของคุณนึกออกไหมอืม แล้วทีนี้คุณก็จะตื่นรู้พอคุณตื่นรู้แล้วคุณก็ ไม่กลับไปเจ็บอีกนึกออกไหม แล้วคุณก็เป็นกำลังใจคนอื่นได้คุณอาจจะพูดประมาณว่าเออถ้าถ้าคุณผ่านได้ปุ๊บ ต่อไป คุณก็ เป็นกำลังใจให้กับคนอื่นได้นึกออกไหม วันนี้ ถ้าคุณผ่านได้แสดงว่าคุณเป็นกำลังใจกับคนอื่นๆได้แค่เนี้ย เนี่ยแค่ก็คือภารกิจคือการพูดเป็นกำลังใจคนอื่นเป็นไลฟ์โค้ชก็ได้ คุณจะเป็นไลฟ์โค้ชหรือหรือว่าคุณจะเป็นที่ปรึกษาทางความรักหรือทางธุรกิจทางปัญหาชีวิตอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยแต่อันนี้คือหมอไอแนะนำเฉยๆเข้าใจไหมมันเป็นสารที่หมอไอเนี่ยที่หมอไอได้รับสารมาแล้วท่านก็บอกให้ให้ให้หมอไอพูดประมาณนี้นะเออบอกว่าเนี่ยคุณเป็นคนที่มีภารกิจนะแต่ภารกิจนี้คุณจะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่คุณถ้าเกิดคุณไม่รับก็ไม่เป็นไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ ไม่ได้เลือกคุณแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณรับคุณก็ทำคุณก็ทำคุณก็ทำภารกิจนั้น นึกออกไหมคนที่จะทำภารกิจนี้ได้สมบูรณ์ก็คือคนคนที่ตื่นรู้เรื่องของการรักตัวเองรักตัวเองแล้วรักตัวเองแล้วนึกออกไหมรักตัวเองแล้วก็จะสามารถไปบอกต่อคนอื่นๆได้ว่าเนี่ยฉันก็เคยเป็นแบบนี้นะแต่ฉันผ่านมาได้เพราะว่าฉันรักตัวเองแล้วรักตัวเองรักยังไงล่ะก็ดูแลตัวเองให้ดีสิทั้งสุขภาพร่างกายจิตใจภายนอกคุณต้องดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้าเพราะอะไรคุณจะกินแต่อาหารดีๆใช้แต่ของดีๆใส่เสื้อผ้าให้ทำตัวเองให้ดูสวยดูสดใสนะแล้วก็ทำตัวเองให้ดูสวยดูหล่อนึกออกไหมรักตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าทานอาหารดีมีประโยชน์ด้านจิตใจเราจะไม่เอาอะไรที่มันลบๆเข้ามาในชีวิตเลยนึกออกไหมทุกคน แล้วเราก็ไปบอกคนอื่นได้ว่าเราผ่านมันมาได้ยังไงแนะนำเขาแล้วเราก็ให้กำลังใจผู้อื่นเป็นกำลังใจให้นะนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยอืมเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราอาจจะเป็นไลฟ์โค้ชก็ได้หรืออะไรก็ได้ประมาณเนี้ยอืม แต่ว่า เมื่อคุณทำแล้วอะเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็จะมอบสิ่งดีกับคุณเองนะคะ ก็อย่างที่หมอไอบอกนั่นแหละหมอไอเป็นแค่ผู้ส่งสารเนาะคุณทำไม่ทำก็แล้วแต่คุณเพราะหมอไอมีหน้าที่แค่บอกคุณแค่นั้นเอง คุณไม่ทำคุณก็ปล่อยผ่านได้เลยถ้าเกิดคุณทำก็แปลว่าคุณตื่นรู้แล้วแล้วคุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกคุณก็แค่ทำแค่นั้นเอง เพราะแต่ละคนเจอเรื่องราวมันไม่เหมือนกันหมอไอเองก็เคยเจอเรื่องราวที่ไม่ดีเหมือนกันเจอทั้งดีและไม่ดีแต่ทุกวันนี้ คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ทุกๆอย่างแล้วก็มีความสุขมากเพราะอยู่กับปัจจุบันอืม ไม่มีอะไรให้ต้องทุกข์ไม่มีอะไรให้ต้องเครียดค่ะทุกอย่างผ่านไปได้ ด้วยตัวของเราเองและจิตใจที่เข้มแข็งนะคะทุกๆคน หมอไอหวังว่าทุกคน จะผ่านมันไปได้แล้วก็จะสามารถทำหน้าที่เหล่านี้ได้ดี เหมือนกันนะคะ หมอไอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะอย่าลืมนะคะว่าเราก็คือตัวของเรา อย่าเป็นเหมือนคนอื่นจงเป็นตัวของตัวเองค่ะ ใครไม่ชอบในแบบที่เราเป็นก็ช่างเขาค่ะเพราะเราก็คือตัวของเรารักตัวเองให้มากๆนะคะ หมอไอเป็นกำลังใจให้นะคะทุกๆคน ทุกคนเป็นคนเก่งนะคะและจะมันจะผ่านมันไปได้ค่ะทั้งเรื่องราวทั้งดีหรือว่าไม่ดีก็ตาม สู้ๆค่ะ